สวัสดีค่ะ เธียรรัตน์นะคะ นักกายภาพบำบัดประจำคลินิกกายภาพบำบัดเธียรรัตน์ชุมพรค่ะ วันนี้พบกันเป็นครั้งที่2นะคะ หลังจาก EP แรกเราได้ทำความรู้จักกันแล้ว EP นี้เราจะมาสอนท่าบริหารกล้ามเนื้อกันค่ะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและปรับโครงสร้างกันนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคยอดฮิตเลยค่ะออฟฟิศซินโดรมนั่นเอง ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยหลายคนจะพอรู้จักกันพอสมควรนะคะ มักจะมีอาการปวดข้อ ปวดบ่า ปวดไหล่ ปวดท้ายทอยร้าวขึ้นศีรษะ หรือปวดสะบักร้าวลงแขนนะคะ หรือคนที่มีลักษณะโครงสร้างเป็นลักษณะหลังค่อมไหล่ห่อแล้วก็คอยื่น ซินโดรมส่วนใหญ่เกิดจากกิจกรรมประจำวัน การทำงานและกิจกรรมที่คงค้างไว้นานๆ เช่น นั่งหน้าคอมพิวเตอร์นานๆ ในลักษณะที่ผิด การเล่นโทรศัพท์ นานๆ โซเชียลออนไลน์สมัยนี้ ค่อนข้างจะทำให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้น เราจึงต้องพึ่งโซเชียลออนไลน์กันเยอะนะคะ จึงทำให้เราเกิดมีอาการปวดนู่นปวดนี่ไม่หายกันสักที วันนี้เราก็เลยจะมาสอนท่าบริหารเพื่อเพิ่มความแข็งแรงกันนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งก็จากนักกีฬาที่เล่นฟิตเนสหรือคนทั่วๆไปที่เล่นฟิตเนสแล้วกล้ามเนื้อสองข้างไม่ balance กัน จึงทำให้เกิดอาการปวดขึ้นมา และอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง เช่น กล้ามเนื้อหน้าท้องหรือกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างที่อ่อนแรง เมื่อกล้ามเนื้อหน้าท้องและหลังส่วนล่างอ่อนแรงเนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถยืดตัวได้สุด เราก็เกิดลักษณะไหล่หลังค่อมแบบนี้นะคะ และเมื่อไหล่ห่อหลังค่อมจะเกิดอะไรขึ้นคะ การหายใจค่ะ เราจะหายใจได้เข้าได้ไม่เต็มปอดนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราไหล่ห่อเนี่ย เราก็จะหายใจได้แค่นี้ แต่ถ้าเราไหล่อกผายไหล่ผึ่ง เราก็จะหายใจได้เต็มปอดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะทราบสาเหตุของตัวเองกันหรือยังคะ ว่าตัวเองเกิดจากสาเหตุอะไร โครงสร้างมีลักษณะเป็นแบบไหน ที่กล่าวมาแล้วนั้นเป็นแค่เบื้องต้นนะคะ ใครอยากทราบว่าตัวเองมีลักษณะโครงสร้างแบบไหน ทำไมถึงปวดไม่หายสักที ก็เข้ามาติดต่อที่คลินิกเราได้ค่ะ ให้นักกายภาพบำบัดช่วยวิเคราะห์โครงสร้างของร่างกายและอาการของท่านได้นะคะ ต่อไปก็ไปพบกับท่าบริหาร
มาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะ ท่าที่1ค่ะ ท่าบริหารกล้ามเนื้อแกนกลาง ค่อยๆยกแขนขึ้นค่ะ ยกขาขึ้น เอาให้เป็นเส้นตรงนะคะ เก็บคางค่ะ นับค้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆเอาลงค่ะ เอาขาลง เอาแขนลง ต่อไปทำอีกข้างสลับกันนะคะ แขนกับขาสลับกันค่ะ เก็บคางด้วยนะคะ แล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่อยๆเอาลงค่ะ และอยู่ในท่าที่2ค่ะ ท่าบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ค่อยๆยกแขนขึ้น ด้านบนถือบอล งอศอกลงเล็กน้อยค่ะ กดซี่โครงลงกับเตียง ค่อยๆยกขาขึ้นทีละข้าง ทำจนรู้สึกมั่นคงค่ะ ให้ยกขาอีกด้านหนึ่งขึ้น นับค้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วค่อยๆเอาลงนะคะ ท่าที่3ค่ะ ท่าบริหารกล้ามเนื้อคอป้องกันคอยื่น คอเรายื่นใช่ไหมคะ เราก็จะเก็บคางเข้ามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอายางยืดไขว้ไปข้างหลังค่ะ แล้วเราก็เอายางยืดไปข้างหน้าให้ตึงเลยนะคะ ศีรษะเราก็จะต้านอยู่กับแรงค่ะ ต้านอยู่กับยางยืดนะคะ ศีรษะตั้งตรงตลอดเวลาค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 ดึงกลับช้าๆค่ะ ศีรษะตั้งตรงตลอดเวลาค่ะ เก็บคางตลอดเวลาด้วยนะคะ ดึงไปข้างหน้าค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 แล้วดึงยางกลับช้าๆ เก็บคางตลอดเวลาค่ะ ท่าที่4ค่ะ ท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าแขนต่อหน้าอกและสะบักหลัง เหยียดแขนให้ตรงไปด้านหน้าทั้งสองข้างนะคะ แล้วค่อยๆดึงยางออกอย่างช้าๆค่ะ ให้แขนทั้งสองข้างเหยียดตรงค่ะ นับ 1 2 3 4 5 แล้วค่อยๆดึงยางกลับอย่างช้าๆค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทำวนไป ท่าที่5แล้วนะคะ ท่านี้ก็ให้วางศอกให้ตั้งฉากกับพื้นค่ะ แล้วค่อยๆดึงยางออกโดยที่แขนยังแนบกับลำตัว ทำค้างไว้แล้วนับ 1 2 3 4 5 แล้วค่อยๆดึงยางกลับอย่างช้าๆนะคะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะ สักประมาณ10ครั้งนะคะ ท่าที่6ค่ะ ท่านี้เหยียดแขนขึ้นด้านบนทั้งสองข้างนะคะ ค่อยๆดึงยางออกให้แขนตึงค่ะ ทำแล้วนับค้างไว้ 1 2 3 4 5 ค่อยๆดึงยางกลับอย่างช้าๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้วนไปสัก10รอบค่ะ ท่าสุดท้ายท่าที่7ค่ะ แขนซ้ายแนบลำตัวกางแขนขวาออกพร้อมดึงยางให้ตึง ทำค้างไว้แล้วนับ 1 2 3 4 5 แล้วค่อยๆดึงยางกลับอย่างช้าๆค่ะ ทำแบบนี้วนไปสัก10รอบเช่นกันนะคะ เย้ ครบทุกท่าแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนำไปทำกันด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ พอทำกันได้บ้างไหมคะ นี่เป็นท่าบริหารเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในแต่ละคนโครงสร้างก็จะแตกต่างกันไป ท่าออกกำลังกายก็เช่นกันค่ะ ใครอยากสอบถามอะไร แนะนำอะไร อยากทราบเรื่องไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ